มงฟอร์ตก็สู้นะครับมงฟอร์ตก็สู้นะครับวชิรวิทย์ครับตอนนี้กองกลางวชิรวิทย์ยิงครับลูกนี้ได้หรือเปล่า โอ้โห โดนปฏิเสธนะครับ เอา มาครับมงฟอร์ตยิงจรวดอีกแล้วครับนี่เลยครับ23ครับมงฟอร์ตครับ เร็ว มาครับเปลี่ยนเท้าบอลมาดีครับพอสันครับยิงได้หรือเปล่า ได้ครับมงฟอร์ตของหลังมงฟอร์ตสกัดเอาไว้ได้ ได้กองกลางวชิรวิทย์ มานะครับตอนนี้
เอาพี่นัทเร็วตัดเข้าในมา
มาครับตอนนี้
ตัดเข้ามาวงพัน
มงฟอร์ตครับมงฟอร์ตครับมงฟอร์ตไม่ผ่านผู้หลงตู้ยังลงทุนครับตอนนี้กองหลังวชิรวิทย์เตะยาวขึ้นมา
3 แมตช์
ไม่ผ่านตรงนี้มงฟอร์ตสกัดเอาไว้ได้ ส่งมานะครับมานะครับตอนนี้ วชิรวิทย์ไปก่อนนะครับตอนนี้วชิรวิทย์
ไม่ต้องถาม
ทุ่มยาวเข้ามา
กากพอๆกันเลยรู้เลย
ยังได้อยู่โอ้เกือบไปแล้ว
นานแล้วนะมันไปย้ายออก
ฐานอยู่นะครับมงฟอร์ตสกัดได้ ต้องฟอร์ตสกัดได้เดียวก็เจ็บครับ
รอบ
และติดไว้ก่อนมงฟอร์ตไปไปต่อหน้าเอาเลยครับตอนนี้
ไอ้เหี้ย
โอ้ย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 
ตอนนี้ทีมไหนที่เข้ารอบแล้วนะครับที่1ที่2ในสายนะครับ 8ทีมนะครับที่เข้ารอบไปก็เริ่มบ่ายโมงนะครับ นี่เป็นลูกทุ่มของโรงเรียนมงฟอร์นะครับ
เฮ้ยมึงอย่าไปเรียกมันกวนสมาธิเขา จุดโทษ เข้า ยิงตรงกลางประตู เคยเห็นเหรอวะไม่เคยเห็นกระต่ายตาแดงไงแต่นี่มันตาแดงอ่ะ
โอ้ย
อันเนี้ย กระต่ายก็ตาแดงหมดมึงหน้าตาขาว
นี่สองว่ะ แล้ว อ๋อดูนะ
ตาทาแบบ
ขอโทษด้วย
เป็นแนวว่าโอ้โห คมกริบเลยครับวันนี้ อืม อืม ไปละเอ้ย เกือบดีเกือบดี เสร็จกูละเรียบ เพื่อนล็อกลบเรียบร้อย อ๋อ เยี่ยม โอ้โหใจ ไปที่โอ๊ตครับ เอาตรงนี้โอ๊ต
พี่ลินมาจากยิงนั่นไง
ดูแล้วน้องๆเหนื่อยกันนะครับนะเชื่อนะครับแรงหมดก็เด็กน้อยด้วยนะครับเด็กน้อยมันไม่เหมือนผู้ใหญ่นะครับ นะ ขอตอนนี้นะเดี๋ยวคุณเราจะส่งโปรแกรมเข้าไปในรายกลุ่มอีกทีนึงนะครับ ประตูต่อหนึ่งนะครับมาจากกรุงเทพเชียงใหม่ นี้โรงเรียนมงฟอร์ตครับ
ไปเลยลูก โอ้เร็วๆ ไปไป โอ้ไปเลยบูเร็วเร็วว้ายยิง
อะไรวะ เดี๋ยวแปลได้นะลูก
ไปเลยเร็วผู้พัน
ซ้ายไป ยังโอ้โห
มาแล้ว
ใจเลย
ไปเลยลูกไป
ไปขยับไปเนี่ยพาละ
ใจเย็นๆลูก เข้า ผ่านไปเลยคิ ลินมาระวังคิรินไปกูมาเร็วเร็วกว่า
เด็กขวดน้ำครับ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
มาครับ Montfort ครับเปิดไว้กองหน้า Montfort ยิงได้แล้ว Montfort ยิงโอ้โห ผ่านมาง่ายๆอีโบเข้ากลาง สกัดเอาไว้ได้กองหน้า Montfort ยังได้ก่อนลูกนี้ยิงแล้วโอ้โห Montfort ครับ Montfort มาแล้วครับออกมาทางซ้าย ยิงครับลูกนี้ยิงหรือเปล่า โอ้โห ลูกนี้เป็นประตูนะครับโอ้ มงฟอร์ตได้บอล ตรงนี้ เปิดมาทางด้านขวานะครับ Montfort นี่ลองสเต็ปเนมัน มาแล้วครับและ Montfort รอหน้าประตูอีกแล้ว โอ้โหครับ Montfort นำ 1-0 อีโบยังได้ เข้าเท้าของโรงเรียน Montfort รบ มาทางด้านซ้ายเบอร์ 10ไปแล้วครับตรงนี้ โดนเกี่ยวขาไปนิดนึง เป็นประตูนะครับ Montfort นำไปแล้ว2-0นะครับ
Dog FC Defense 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 Zayo Zayo
ได้ไหม อีโวมาครับ Montfort ครับ นี่ครับเปิดมาให้ทางขวาครับมาแล้วเติมขึ้นมาแล้วครับ Montfort ครับ Montfort ยังได้อยู่ครับส่งให้ โอ้ไม่สกัด
คีรีไปเจ็บ
Go, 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 fast, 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 fast.
อืมสวย โอ้
พอปล่อยไปแล้วไม่มั่นใจแล้วทำไม่ได้แล้วเกิดเสียขึ้นมา คนที่ต้องรับผิดชอบคือผม
เป็นจะยิงหรือเปล่า บอลได้ครับออกมาด้านข้าง อะไรครับตบลงไปครับเบอร์ 10ไม่ผ่าน มาครับตอนนี้ ไม่ได้ครับ โอ้โหอย่างรวดเร็วมากเลยปั๊บโอ้ อันตรายมาก ได้บอลครับตอนนี้ นะครับความแข็งแรงครับความแข็งแกร่งครับจังหวะเหลี่ยมบอลนะครับมาแล้วโรงเรียนบางฟอร์ดเบอร์ 10ผ่านเข้าไปไม่ได้ครับ อย่างได้ครับมงฟอร์ดเอ้ยโรงเรียนมงฟอร์ดสกัดเอาไว้ได้เป็นการโต้กลับของโรงเรียนมงฟอร์ดจะได้หรือเปล่าฟาวอีกครับตรงนี้เป็นไงครับ เปิดยาวขึ้นมาครับได้ไหมครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเยี่ยมหลอกลง เปิดยาวขึ้นมาครับ เปิดมาให้กองกลาง กลางทำงานเบอร์ 88ไม่ได้ครับโรงเรียนเดินมงฟอร์ดสกัดออกมาได้เป็นการโต้กลับของโรงเรียนมงฟอร์ดมงฟอร์ดโต้กลับได้หรือเปล่ามงฟอร์ด ทิ้งบอลยาวขึ้นมาได้ไหม ตอนนี้ก็อยู่11 ปีรอบ8ทีมนะครับ ใครจะผ่านเข้าสู่รอบ4ทีมต่อไป ตามประตู เอาละครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาครับกองหลังยังติดโรงเรียนวชิราลัยบอลสกัดออกมาครับวชิรวิทย์ นี่ วชิราลัยครับได้บอลเปิดยาวขึ้นมา เปลี่ยนตัวครับตอนนี้เปลี่ยนตัว ออกคนนู้นนะครับออกคนนี้ ไปครับตอนนี้ ยังไม่ได้ครับตอนนี้ออกเส้นข้างไปเป็นลูกทุ่มของวชิรวิทย์อีกครั้ง วชิราทุ่มยาวขึ้นมามาให้เบอร์ 17 เป็นลูกฟาวหรือเปล่าครับลูกทุ่มผิดครับทุ่มมาลูกทุ่มเป็นลูกทุ่มผิดนะครับ ไม่ผ่านโรงเรียนวชิราลัย ไม่ผ่านวชิราลัย วชิราลัยได้บอลครับตอนนี้วชิราลัยได้บอลวชิราลัยได้บอล ครับไปใช้บอลผู้รักษาประตู ยาวขึ้นมาครับวชิรวิทย์ วชิราลัยสกัดเอาไว้ได้ วชิราลัย ไปนะครับวชิราลัย วชิรวิทย์ยังได้บอลอยู่ครับ กรรมการเป่าแล้วนะครับ เป็นลูกแล้ว เดี๋ยวครับลูกนี้จะได้ประตูหรือเปล่าครับนิดเดียว นิดเดียวครับลูกนี้ไปดูเด็กก่อนครับไป2-0นะครับในครึ่งเวลาหลังแล้วนะครับตอนนี้ Montfort ได้บอล Montfort หมดเวลาการแข่งขันนะครับ นี้โรงเรียน
ขอเฮรูปหนึ่งก็ได้ครับ หนึ่งสองสาม